สวัสดีค่ะ ครูชื่อวิมลฉิววิเชียรรัตน์ค่ะ ครูประจำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ จะมาทำการสอนในวิชาการติดตั้งระบบปฏิบัติการเบื้องต้น ค่ะ สมรรถนะรายวิชาค่ะ 1 เพื่อแสดงความรู้เกี่ยวกับระบบปฏิบัติการ 2. ติดตั้งระบบปฏิบัติการต่างๆ ลงบนคอมพิวเตอร์ คำอธิบายรายวิชาค่ะ ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ติดตั้งโปรแกรมพื้นฐานต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้งานลงบนคอมพิวเตอร์ ค่ะ หัวข้อเรื่องของการสอนนะคะ จะประกอบไปด้วย 2 เรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 ก็คือการติดตั้งโปรแกรมพื้นฐานค่ะ 2. การติดตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ ค่ะ แล้วก็มา ทำการเรียนในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมพื้นฐานกันเลยค่ะ ครูจะยกตัวอย่างของการติดตั้งในโปรแกรม Microsoft Office 2016 ค่ะ ค่ะ วิธีของการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ Microsoft Office 2016 นะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. เข้าเว็บไซต์ www.office.com ค่ะ 2. เข้าสู่ระบบด้วย Account ค่ะ 3. ค่ะ เราก็จะได้รับไฟล์สำหรับการติดตั้งค่ะ ค่ะ ขั้นตอนของการติดตั้ง Microsoft Office 2016 นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ค่ะ อันดับแรกหรือขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาค่ะ ก็จะปรากฏ Dialog Box Open File ค่ะ ก็ให้เราเนี่ยทำการคลิกปุ่ม Run ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งชุด Microsoft Office ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาค่ะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตตอนที่เราติดตั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยค่ะ คลิกปุ่มโค้ดค่ะ แล้วก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาใช้งานค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ก็เปิดโปรแกรมที่ติดตั้งขึ้นใช้งานนะคะ โดยเราไปที่ Start Menu ค่ะ แล้วก็เลือกโปรแกรมที่ต้องการใช้งานค่ะ ค่ะ เรื่องที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ ในที่นี้ครูจะยกตัวอย่างประเภทของเครื่องพิมพ์ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็คือ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ค่ะ ที่นำมาต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์ เพื่อทำให้เกิดประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เช่น นำอุปกรณ์มาต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์ เพื่อพิมพ์ข้อมูลค่ะ เพื่อสแกนรูปภาพ เพื่อทำให้เกิดเสียง เพื่อควบคุมไฟวิ่ง เพื่อตั้งศูนย์ถ่วงล้อรถยนต์ เพื่อควบคุมเครื่องจักรในโรงงานต่างๆ เป็นต้นค่ะ หลังการทำงานของอุปกรณ์ต่อพ่วงแต่ละชนิดนะคะ ก็จะแตกต่างกันค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงชนิดนั้นทำงานใด แต่อุปกรณ์ที่นำมาต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะต้องต่อสายเคเบิลหรือว่าสายนำสัญญาณเข้ากับพอร์ตด้านหลังของคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นพอร์ตขนาน หรือว่าพอร์ตต่ออนุกรมค่ะ ก็แล้วแต่ที่จะกำหนดค่ะ แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยจะต้องมีโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ เช่น อุปกรณ์เครื่องพิมพ์ที่ครูยกตัวอย่างเนี่ย ก็จะต้องทำการติดตั้ง driver ค่ะ เพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยรู้จักกับเครื่องพิมพ์ตัวนั้น หรือว่านำคอมพิวเตอร์ไปควบคุมไฟวิ่ง ก็จะต้องเขียนโปรแกรมควบคุมไฟวิ่งติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ค่ะ เครื่องพิมพ์นะคะก็เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงคอมพิวเตอร์ เพื่อพิมพ์ข้อมูลออกทางกระดาษพิมพ์ โดยรับข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ผ่านสายเคเบิลไปยังเครื่องพิมพ์ค่ะ ค่ะ ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ